กระดาษไม่พอไงเวลามีสามตัว ของทางการนะของกรมการขนส่งก็เป็นคนจัดหา ก็จะผลิตเดือนประมาณ สามหมื่น ตัว หลังปีใหม่ก็ได้เสื้อใหม่หมดไม่ต้องไปเสียตังค์ นะ หลังปีใหม่ก็เดือนละ สามหมื่น ตัวเขาก็บัตรกับเสื้อนี่ก็จะออกพร้อมกันเขาก็จะเป็นบัตรประจำตัวที่ติดหลังเสื้อตามแบบเสื้อต่างๆนะครับแล้วก็
สมมุติถ้าเราต้องการตรวจสอบบัตรจริงหรือไม่นะครับง่ายนิดเดียวครับก็คือเครื่องตรวจแบงค์นะครับ แบ็คไลท์เครื่องตรวจแบงค์ ก็สามารถดูแล้วก็จะเห็น ลายน้ำที่อยู่ในกระดาษนะครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถไปปลอมแปลงได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ดูครับ
คนทั่วไปจะสังเกตได้ยังไงคะว่าเป็นบัตรจริงหรือบัตรปลอมหรือว่าเพราะว่าเราไม่ได้พกเครื่องแบล็คไลท์มาตลอด
ก็เรียนนะครับว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยจะอยู่ในการควบคุมอย่างใกล้ชิดของผู้แทนทั้งสี่ฝ่ายก็คือผู้ขับขี่รถนะครับ มีปัญหากับท่าน ท่านสามารถดึงบัตรซึ่งติดอยู่หลังเสื้อนะครับดึงออกได้เลยครับ เชิญเชิญฮะเชิญมาให้ดูหน่อยครับ ท่านจะขอความช่วยเหลือท่านดึงเลยครับดึงอ่ะดึงเป็นตัวอย่างดึงดึงดึงบัตรข้างหลังอ่ะ อ่า ดึงเลย ดึงติดมือไปได้เลยนะครับแล้วไปแจ้งความได้เลยครับ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับด้านหน้าก็เช่นเดียวกัน